โดนสับมานี่ โดนสับมานี่เลยมานี่ โดนจนได้ โดนสับ ยังกัดอยู่ยังกัดอยู่ยังกัด ย้ำมัน โดนอีกแล้วกระสูบน้ำเดือด กัดไม่โดน โดนแล้วมาแล้วกระสูบ โดนขึ้นตัวเดียวก็โดน ขึ้นอย่างนี้ไม่รอดดิ ปึ๊บนี่เรียบร้อยเรียบร้อยขึ้นอย่างนี้เรียบร้อยเลย กระสูบ โดนโดนกดกด โดนโดน โดนโดนมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โดนโดน มาอีกแล้ว สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันวันนี้ผมพามาตกปลา ที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะ หรือดูหนาวนะครับ จะมาตามล่าหาชะโด นะ ผมจะตีจิบนะเน้นตีจิบชะโดวันนี้ จะกัดหรือเปล่าฤดูหนาวเดี๋ยวไปตามชมกันเลยครับไป ลุย ไม่โดนคุณผู้ชม โอ้โหกัดไม่โดนอ่ะ โดนสับมานี่ กัดโหด กัดย้ำมันกัดโหดเหรอ อุ้ยกดกดไม่ให้ลงหรอก ป่าไม่รับ โอ้โห กัดยังโหดเลยคุณผู้ชม กระโดดโอ้โหหลุด ปล่อยลงไม่ได้แผลน่าจะฉีกท่านผู้ชม ไซส์ดีเลยตรงนี้เป็นยอดเมลาบนะ นี่เลยกัด เอ่อกบสายเอ็กต้า ห้าจุดห้า ของค่ายเต็มคำ โอ้โหไซส์นี่ต้องมีสามกว่าเมื่อกี้ เอาไหม โอ้โห ต้องปิดเบรกเล่นน่ะ ยังหลุดอีก กระสูบน้ำเดือด กัดไม่โดน โดนแล้วมาแล้วกระสูบ มาแล้วกระสูบโอ้โหสายดีเลยท่านผู้ชม สายดีเลย โอ้โห สายตึงๆ มาแล้ว กระสูบยามเช้านี่ชุดที่ใช้วันนี้นะก็จะเป็น คันโทมาน่าแบ็คเพร์ล ตัวนี้เป็นความยาวเจ็ดฟุตสามเวทแปดสิบเจ็ด นี่นะครับแล้วก็รอก G-Max เอ่อตัวนี้เป็น G-Max ไลจินตัวใหม่เบอร์พันนะครับ เลี้ยงสายเนียนกริป พี อี เนี่ยเป็น พี อี ศูนย์จุดหก ของ G-Max นะครับถักแปดบวกหนึ่ง สายฟูโรคาร์บอนผมใช้สี่สิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ G-Max ดูกันท่านผู้ชม หลังจากชะโดหลุด เห็นกระสูบขึ้นก็ตีกระสูบก่อนนะ โอ้โห ดิ้นแรง นี่เลยเหยื่อที่ใช้ก็เป็นกระดีวิ่งสิบแปดกรัมของค่ายเต็มคำสีชมพูนะครับ นี่กระสูบไซโล มาแล้วป่ะเดี๋ยวชมกันต่อ เริ่มขึ้นฝูงแล้ว โดนขึ้นตัวเดียวก็โดน ขึ้นตัวเดียวก็โดน ขึ้นฝูงไม่ใหญ่นะขึ้นหลายตัว มุดมุดจะมุด พี อี ศูนย์จุดหกงัดขึ้นมา ป่ามายาลาบตรงนี้ ป่ามายาลาบ ลงไม่ได้ อุ๊บ กระดีวิ่งสิบแปดกรัมของค่ายเต็มคำ เต็มปาก มาหนึ่งแต้มท่านผู้ชม ตีไปปั่นๆแต่มันก็กัดเอง สุดยอดสีชมพูนะตัวนี้ ไปเดี๋ยวชมกันต่อครับ โดนโดนกดกด งัดนะ อีศูนย์จุดหก งัดให้มันลอยไปเลย ยอดไม้ลาบอย่างเงี้ยปล่อยลงไม่ได้ มาหนึ่งแต้มท่านผู้ชม กระดี่วิ่งสิบแปดกรัม สุดยอด ขึ้นฝูงยังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่กัดเลยนะกระดี่วิ่งสิบแปดกรัมค่ายเต็มคำ โอเคชมกันต่อ ขึ้นเหมือนกำลังออกจากหลังยังกัดอะท่านผู้ชม มาอีกหนึ่งแต้มวิ่งสิบแปดกรัม เต็มปากเต็มคำครับ โดนโดนขึ้นตัวเดียวก็โดนขึ้นตัวเดียวก็ไม่รอด ขึ้นมา ขึ้นมานี่โอ้โห ขึ้นตัวเดียวก็กัดท่านผู้ชม ปลาไม่ลากขึ้นมานี่ ไม่ลงหรอก งัดอย่างเดียว มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม โอ้กัดตรงสีลอกถลอกหมดยังกัดอยู่นะ ก็ดีวิ่ง สิบแปดกรัม โอ้โหเราต้องตีไกลหน่อยนะครับใช้ พี อี ศูนย์จุดหก อ่ะขวด โอเคชมกันต่อครับ มาอีกหนึ่งแต้ม ครับผมมาเจอคอกชะโดนะท่านผู้ชม คอกชะโดฤดูหนาว ยังแดงๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวลองตี spinnerbait ใบเดียวกันน้ำโล่งๆอย่างเงี้ยจะกัดไหม ยังไม่มีอาการนะหมายแรก ยังไม่มีอาการครับ ยังแดงๆอยู่เลย ตบแล้วท่านผู้ชม ตบแล้ว ตบแล้ว กระเด็นใส่เรือเลย ตบแล้ว กัดอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหดูดูดูน้ำหาง ซ้ำได้นะอย่างนี้ ดูดู กัดไม่โดนท่านผู้ชมกระชากเลย โอ้โห ของท่วมของท่วม ของซ้ำไปดิ กัดใบคัน ไม่โดนตัวเบ็ด หลุด สับหลุดที่ ของทุ่มเลยกัด น่าจะกัดใบนะ กัดใบแน่ๆอย่างเงี้ย คาบใบอะ สับ หลุดไปเลย ไม่โดนตัวเบ็ดสักที สายดีแน่ สายดีเลย โดนสับมานี่เลยมานี่ โดนจนได้ รู้จักไหม single blade อะ มานี่ ตึงๆตัวเนี้ย ตึงๆโอ้โหหลุด โอ้โหยังหลุดอีก เป็นอะไรเนี่ย เนี่ยปลาหลุดตัวแรกมันเป็นอย่างเงี้ยท่านผู้ชม โอ้ single blade spinnerbait ใบเดี่ยวของค่ายเต็มคำครับ ดูนะไซส์ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชม ยังไม่ทันได้สู้ดีเลยนะดูจิบ กำลังจะแบบ กำลังจะได้สู้อ่ะ แต่หลุดซะก่อน โอ้โห อะไรเนี่ยวันนี้ ไป เอาใหม่ โดนซับยังกัดอยู่ยังกัดอยู่ยังกัด ยำมัน เป็นยังไงเนี่ย ยังไม่ทีสิโอ้โห โอ้โหโดด โอ้โหไซส์ไม่ธรรมดา ยังกัดอยู่ท่านผู้ชมหลังจากหลุดไปเมื่อกี้ ดุเหรอ ดุจัด มานี่เลย มาปลดล็อกชะโดหน่อยสิวันเนี้ย โดดอีกแล้ว ขยันโดดกันจัง โหไซส์ดีด้วยนะท่านผู้ชม มาปลดล็อกชะโดหน่อยสิ วันนี้ มาแล้ว โอ้โหตึงๆ โอ้โห สุดยอด โหหลุด หลุดแล้วยังกัดอีกนะ โอ้โห เดี๋ยวดูแผลก่อนใช่ตัวที่หลุดหรือเปล่า สุดยอดนี่ คันที่ใช้โทมาน่าฮาร์ว d เบส เวทสิบห้า สามสิบ งัดบินท่านผู้ชมเส้นดีเส้นไว ความยาวอยู่ที่เอ่อ เจ็ดฟุตนะอันนี้ แล้วก็รอก จี แม็ก กัปตันนะครับ สวยงามมากตีดีตีลื่นมาก สาย พี อี เนี่ย จี แม็ก ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สาม สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก นะ โอ้ อุ้ย ฤดูหนาว ชะโดฤดูหนาว โหน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่ตัวที่หลุดเมื่อกี้ โอ้โห กัดสองตัวเลยเหรอไม่มีแผล แผลเมื่อกี้ไม่มีนะมีแผลเดียวแสดงว่าคนละตัวท่านผู้ชม นี่เลยเหยื่อที่ใช้ single bait เป็น spinnerbait ใบเดี่ยวใบสีทอง เบ็ดเนี่ยคมแข็งทะลุทะลวงเป็นสแตนเลสนะเบ็ด single bait ของค่ายเต็มคำ โอ้โห ในที่สุดก็ปลดล็อกจนได้ชะโด ดูนะ ไซส์ประมาณสี่โลห้าโลนะครับ โหตึงๆยาวๆเลยตัวเนี้ย เย้ สุดยอด ชะโดฤดูหนาว ไป เดี๋ยวตีกันต่อ ยังจะกัดอีกไหมไอตัวที่หลุด ไปชมแต้มต่อไปครับ กระสูบ โอ้โหขึ้นตัวเดียวก็กัดเลย สุดยอด ใหญ่ด้วยนะ ตึงๆเลยครับตัวนี้ท่านผู้ชม โอ้คันโทมาน่าแบ็คเพอร์ พี อี ศูนย์จุดหก โอ้โห ตึงๆเลยตัวเนี้ย ใส่ดีทั้งนั้น โอ้โห เต็มปาก มานี่ซะดีๆ เรียบร้อย หลอก จีแม็กไลจิน เลี้ยงสายดีตีไกลนะครับ โอ้โห ทำระยะให้ถึงตึงแน่ นี่เลยกัดกระดีวิ่งสิบแปดกรัมของค่ายเต็มคำ สีลอกหมดแล้วนะกัดจนยับอะ สีชมพูนะเนี่ย ลอกก็กินท่านผู้ชม สุดยอดไปส่งกันต่อ โดนโดน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ออกก่อนออกก่อนอยู่แถวนี้นะ ขึ้นอยู่แถวนี้ไม่ไปไหน กระดิ่งวิ่ง มาอีกแล้วท่านผู้ชมอีกหนึ่งแต้มดูขึ้นอยู่นู่น ตัวใหญ่ตรงนั้น สิบแปดกรัม หวดไกลๆ ไปลุยต่อครับ ขึ้นอย่างนี้ไม่รอดสิ ปึ๊กนี่เรียบร้อยเรียบร้อยขึ้นอย่างนี้เรียบร้อยเลย อย่างนี้ก็เรียบร้อยครับกระสูบป่าไผ่ ดูนะแต่ละตัว โคตรมัน อีศูนย์จุดหก หวดเข้าไป มาให้หนึ่งแต้มท่านผู้ชมก็ดีวิ่งสิบแปดกรัม โอเค ลุยกันต่อครับ โดนโดน ใสสวยครับ ใสดีเลย แต่ละตัว เต็มปาก มาแล้วก็ดีวิ่งสิบแปดกรัม โอ้โห สีลอกหมด ก็กินนะครับดู สุดยอด โดนโดนมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม้ต่อไม้ไปเลย ต้องหวดให้ถึง ป่าไม้ลาบขึ้นมานี่ ไม่ให้ลง มานี่ซะดีๆ สายสวยทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม ไม้หนึ่งแต้ม พระเอกของเราก็ดีวิ่ง ไม่มีสียังกินนะท่านผู้ชมดูดิ ลอกหมดอะ ไป ตีไปก็กลับเดี๋ยวมันก็กินเอง ชมแต้มต่อไปครับ ครับวันนี้ก็โหสู้เต็มที่แล้วนะท่านผู้ชม ก็ กัดสนุกอยู่นะปลารับแขกก็มีปลากระสูบนะครับถ้าใครจะตีกระสูบไม่มาเลยผมไม่ค่อยได้ตั้งตีตั้งใจตีเท่าไหร่ตั้งใจมาตีจิบชะโดแต่ทุกคนดูนะ เช้ามาก็ลม ก็กัด กัดก็หลุดอีก แต่ก็ลมก็ไม่นิ่งนะท่านผู้ชมพอตอนลมนิ่งแดดร้อนปลาก็จิบแล้วลงเร็วละผิวน้ำก็ไม่กัดนะ แล้วก็เหยื่อปลาก็เราก็ตีไม่ได้นะครับเพราะข้างล่างเป็นไมยราบนะ ก็ต้องไปตีกระสูบแก้เหงาโอ้โห ก็ได้ชะโดแต้มเดียวหลุดไปสองสามแต้มท่านผู้ชม แต้มแรกหลุดมันเป็นอย่างนี้ตลอด ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านเลยครับขอบคุณเหยื่อจากค่ายเต็มคำแล้วก็อุปกรณ์จาก จี แม็ก และโทมาน่าไว้พบกันใหม่ทริปหน้าทริปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ บ๊ายบาย